สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะสำหรับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะใน เรื่องพุทธกิจ5พุทธจริยา3นะคะคือหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะลูกนะ ค่ะ นักเรียนคะมาดูความหมายของคำว่าพุทธกิจก่อนนะคะความหมายของคำว่าพุทธกิจคือกิจวัตรประจำวันนั่นเองนะคะ นะกิจวัตรประจำวันของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงปฏิบัติทุกวันนะคะหรือทรงบำเพ็ญทุกวันตลอดระยะเวลา 45 พรรษานะคะลูกนะ โดยมีการแบ่งเป็นช่วงเวลาดังนี้นะคะ เช้าบ่ายค่ำนะคะเที่ยงคืน นะแล้วก็ใกล้รุ่งนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ทราบความหมายของพุทธกิจแล้วนะคะนักเรียนคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ในแผนภาพกันนะคะว่าพุทธกิจแต่ละช่วงเวลาของพระองค์เนี่ยพระองค์ทรงปฏิบัติพุทธกิจอะไรบ้างนะคะช่วงเวลาเช้านะคะ เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นพระองค์ทรงเสด็จออกบิณฑบาตเพื่อโปรดสัตว์นะคะ การโปรดสัตว์ก็คือการออกบิณฑบาตเพื่อสอนให้มวลมนุษย์รู้จักการเป็นผู้ให้นะคะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะคะเป็นการสอนหลักธรรมว่านะการเป็นผู้ให้เนี่ยช่วยลดความเห็นแก่ตัวและช่วยทำให้ดำเนินชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะเวลาบ่ายค่ะลูกเวลาบ่าย นะ หลังเที่ยงวันไปแล้วนะคะก็คือเวลาบ่ายพระองค์ทรงแสดงธรรมนำหลักธรรมไปเผยแผ่ให้แก่ประชาชนนั่นเองนะคะ เวลาค่ำนะคะใกล้มืดนั่นเองนะคะลูกนะ พระองค์ทรงประทานโอวาทให้แก่เหล่าสงฆ์นะคะก็คือพระองค์ทรงให้คำสั่งสอนหรือให้โอวาทแก่ นะพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกของพระองค์นะคะในเวลาค่ำ นะเวลาต่อไปคือเวลาเที่ยงคืนนะพระองค์ทรงตอบคำถามธรรมะแก่เทวดา นะคะเพิ่มให้นิดนึงนะคะและพระมหากษัตริย์ค่ะลูก พระองค์ทรงตอบคำถามหรือปัญหาของ ดังด้านธรรมะให้แก่เทวดาและเราพระมหากษัตริย์นะคะเวลาใกล้รุ่งนะคะยังไม่สว่างนะคะ พระองค์ทรงพิจารณานักเรียนขาจับคำว่าพิจารณาให้ดีนะคะคำว่าพิจารณาคือการ มองดูพิจารณานะคะยังไม่ได้เสด็จออกไปบิณฑบาตนะคะพระองค์ทรงพิจารณาว่านะที่ใดที่เหมาะแก่การที่นะประชาชนนะพร้อมที่จะนะรับในหลักธรรมหรือพร้อมที่จะทำความดีโดยการตักบาตรโดยการรู้จักการเป็นผู้ให้แล้วพระองค์ก็จะเสด็จไปในเวลาเช้านั่นเองนะคะลูกนะ อันนี้เป็นภาพประกอบนะคะภาพประกอบเวลาใกล้รุ่งพระองค์ทรงพิจารณาเพื่อโปรดสัตว์หรือพิจารณาว่าที่ใดนะคะเหมาะแก่การที่พระองค์จะเสด็จออกไปเพื่อสอนให้มวลมนุษย์รู้จักการเป็นผู้ให้หรือที่ใดที่มวลมนุษย์พร้อมที่จะนะ ใส่บาตรตักบาตรนั่นเองนะคะพร้อมที่จะทำความดีโดยการตักบาตรนะคะหรือการเป็นผู้ให้นั่นเองค่ะลูก อันนี้เป็นภาพประกอบของเวลาเช้าพระองค์และเหล่าสาวกเสด็จออกบิณฑบาตเพื่อโปรดสัตว์เพื่อไปสอนให้มวลมนุษย์รู้จักการเป็นผู้ให้นั่นเองค่ะลูก อันนี้เป็นภาพประกอบของ พุทธกิจของพระพุทธเจ้านะคะ ในช่วงที่ประทานโอวาทให้แก่เหล่าสงฆ์ในเวลาค่ำแล้วก็ออกบิณฑบาตเวลาเช้านะคะ เวลาเที่ยงคืนพระองค์ทรงตอบปัญหาธรรมะแก่เหล่าเทวดาและพระมหากษัตริย์นะคะอันนี้คือภาพประกอบนะคะ เวลาเที่ยงคืนค่ะลูก พระองค์จะทรงงดปฏิบัติพุทธกิจในช่วงเวลาที่พระองค์ทรง เสด็จ ออกเดินทางนั่นเองนะคะลูกนะพระองค์จะเว้นนอกจากนั้นพระองค์ ปฏิบัติพุทธกิจ5เวลาทุกช่วงเวลานะคะลูกนะ ค่ะหัวข้อต่อไปนะคะพุทธจริยา3นะคะก่อนอื่นเรามาดูความหมายกันก่อนนะคะว่าพุทธจริยาคืออะไรพุทธจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์ของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะนักเรียนขามี3ประการด้วยกันนะคะจำแนกออกเป็น3ประการใหญ่ๆนะคะ ประการที่1คือโลกัตถจริยาค่ะลูกเป็นการบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลกนะคะโดยผ่านนะ พุทธกิจ5เวลาของพระองค์นั่นเองนะคะพระองค์ทรงสำเร็จพุทธจริยานี้โดยการปฏิบัติพุทธกิจ5เวลานั่นเองนะคะลูกนะอันนี้คือโลกัตถจริยาการบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลกนักเรียนขาคำว่า โลกัตถจริยาการบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลก มาจากคำว่าโลกัตก็คือมาจากคำว่า โลกนั่นเองนะคะโลกก็คือชาวโลกนะคะชาวโลกคือผู้ที่ไม่ใช่ผูกพันกันเป็นญาติพี่น้องนะคะทีนี้มาดูข้อที่2นะคะญาตัตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์แก่พระประยุรญาติเห็นไหมคะทีนี้มีคำว่าญาติเห็นไหมญาติจับคู่กับญาติเห็นไหมคะขึ้นต้นด้วยคำว่ายาตัด ยาตัดก็มาจากคำว่าญาตินี่แหละนะคะ การบำเพ็ญประโยชน์แก่พระประยุรญาติก็คือการแสดงธรรมโปรดพระประยุรญาติจนกระทั่งทำให้พระประยุรญาติเกิดดวงตาเห็นธรรมเมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จไปกรุงกบิลพัสนั่นเองนะคะลูกนะที่หนูเรียนผ่านไปแล้วนะคะลูกแล้วก็หัวข้อที่3นะคะก็คือพุทธัตถจริยาอันนี้จับคำว่าพุทธไว้ให้ดีนะคะ <coughs> พุทธก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะพุทธจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์ในฐานะที่พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าก็คือพระองค์ทรงทำหน้าที่อะไรบ้างคะลูกหน้าที่ในที่พระองค์ทรงปฏิบัติก็คือการแสวงหาหลักธรรมกับการ บัญญัติศีลค่ะลูกนะคะหน้าที่สองประการของพระพุทธเจ้าทรงแสวงหาหลักธรรมเพื่อนำมาสอนมวลมนุษย์นะคะแล้วก็ทรงบัญญัติพระวินัยคือศีลนั่นเองค่ะลูก นะ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะคะโลกัตถจริยาพระองค์ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลกนะคะก็คือสอนให้มวลมนุษย์รู้จักการเป็นผู้ให้ลดความเห็นแก่ตัวนะคะ นะพระองค์ทรงเสด็จไป บิณฑบาตพร้อมกับสาวกนะคะลูก ญาตัตถจริยาอันนี้เป็นภาพประกอบนะคะพระองค์ทรงนะบำเพ็ญประโยชน์แก่พระประยุรญาติโดยการแสดงธรรมโปรดพระประยุรญาตินะคะทำให้พระประยุรญาติเนี่ยเกิดดวงตาเห็นธรรมนะคะหรือเข้าใจหลักธรรมนั่นเองอันนี้จับคำว่าญาตัตถะอย่างที่สอนไปแล้วนะคะ ส่วนอีกภาพหนึ่งภาพสุดท้ายนะคะพุทธจริยานะคะคือการบำเพ็ญประโยชน์ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระพุทธเจ้าโดยการแสวงหาหลักธรรมและทรงบัญญัติศีลหรือพระวินัยนั่นเองนะคะลูกนะ อันนี้คือในฐานะของพระพุทธเจ้าเราเรียกว่าพุทธัตถจริยานะคะอันนี้คือภาพประกอบนะคะลูก ค่ะต่อไปเรามาสรุปนะคะประโยชน์จากการศึกษาพุทธกิจ5พุทธจริยา3ของพระพุทธเจ้ากันนะคะ คุณธรรมที่นักเรียนสามารถนำมาเป็นแบบอย่างได้ก็คือพระองค์ทรงนะคะเป็นผู้ที่เสียสละความสุขสบาย นะคะ นะ เพื่อ ค้นหาแนวทางแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ให้แก่มวลมนุษย์ทั้งปวงนะคะ พระองค์ทรง มีความมานะอดทนในการแสวงหาแนวทางในการดับทุกข์นักเรียนขา กระทั่ง6 ปีเชียวนะช่วงที่พระองค์ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาที่สำนักอาราธดาบสและอุทกดาบสนานาประการที่พระองค์ทรงมีความมานะอดทนแต่พระองค์ก็มิย่อท้อนะคะถึงแม้จะไม่ใช่หนทางแห่งการดับทุกข์แต่พระองค์ก็เป็นไงคะไม่ย่อท้อนะคะพระองค์เสด็จไปเพื่อนะหาแนวทางในการดับทุกข์ของพระองค์ต่อจนกระทั่งพระองค์ประสบความสำเร็จนะคะก็คือคิดค้นหลักในการพ้นจากความทุกข์ได้ นะคะแล้วพระองค์ทรงนำหลักธรรมนั้นมาเผยแผ่ให้แก่มวลมนุษย์พระองค์ไม่ได้เก็บไว้เพียงลำพังผู้เดียวนะคะ ไม่ได้นำแนวทางแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ไปปฏิบัติเพื่อให้พระองค์หลุดพ้นจากความทุกข์เพียงลำพังพระองค์เดียวแต่พระองค์นำหลักธรรมเหล่านั้นมาเผยแผ่ให้แก่มวลมนุษย์ได้ทราบแนวทางในการหลุดพ้นจากความทุกข์เยี่ยงพระองค์ท่านฉะนั้นพระองค์จึงมีคุณธรรมความเมตตากรุณานะคะความอดทนและความเสียสละซึ่งเป็นคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างให้แก่หนูๆทุกคนได้นะคะ เมื่อจบบทเรียนแล้วนะคะสุดท้ายก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะดูหน้าปกหนังสือนะคะแบบฝึกหัดหน้า10และหน้า12นะคะหน้า10ข้อ 2.2 ค่ะลูกส่วนหน้า12ข้อ5นะคะข้ออื่นไม่ต้องทำนะคะนอกเหนือจากหน่วยที่เราเรียนกันนะให้นักเรียนทำให้สัมพันธ์กับหน่วยที่เราเรียนไป นะคะ หน้านี้นั่นเองนะคะลูกนะหน้า10กับหน้า12นะคะทำตามนี้เลยนะตามข้อที่ระบุไปนะคะลูกสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลูกอย่าลืมนะคะรู้รับผิดชอบเป็นยอดดีนะคะเรียนแล้วต้องนำไปทบทวนด้วยนะ ทดลองทำแบบฝึกหัดนะคะพยายามก่อนนะลูกนะ พยายามทำให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ